สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ วันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวถามถามลูกค้าก่อน ลูกค้าจะให้ตัดผมทรงอะไรคะ
อยากได้เป็น บ๊อบเหมือนเดิมค่ะแต่สไลด์ข้างหน้าให้มันสั้นหน่อย แต่เอาออกไม่เยอะ
แล้วก็อะไรอีก
ก็แค่นี้
แค่นี้นะ แต่ข้างไหน
กลาง
แต่กลาง พอไหม
ไม่มันยังไม่ตรงมันมาทางนี้ต้องมาทางนี้หน่อย
พอไหม สามรอบแล้วรอบที่สามจะยื่นหวีให้ลูกค้าแล้วนะ ความยาวออกเท่าไหร่
นิดเดียวค่ะ
เท่าไหร่นิดเดียวเส้นหนึ่งหรือนิ้วหนึ่ง
เอาไม่ถึงนิ้ว
เอาเส้นเดียว
เส้นเดียวก็พอ
เอาเส้นหนึ่งนะ
ค่ะ
ยกทุยไหม เอายกทุยด้วย ทุยนะทุยเอาทุยต่ำแล้วกัน หรือจะทุยกลาง
เอาแบบที่เคยตัดมันอะไร
โอเคข้างหน้าเอาเท่าไหร่ประมาณสัก ปลายจมูกพอไหมสไลด์
พอ หรือว่าเอาขึ้นมาอีกหน่อยก็ได้ ไม่รู้แล้วแต่ตามใจช่าง แต่เอาสั้นขึ้นมา
ปลายจมูกเลยแล้วกันเอาเยอะหน่อย เราตัดผมเราจะตัดตรงไหนก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวจะตัดข้างล่างตอนนี้ถ้าออกเส้นหนึ่งมันยังบินอยู่นะบอกไว้ก่อน
หรอ
คือตอนนี้มันก็บินอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เริ่ม
มันบินอยู่แล้วเนี่ยแบะแบะบินบิน มันไดงุ้มถึงจะถึงจะถึงจะเข้ารูปเข้าทรง
อืม
ถ้าไม่ไดมันก็บิน เอาออก แค่นี้นะเส้นเส้นเดียวเนี่ย ตามสั่งเลยครับพี่น้องไม่ต้องพูดเยอะ
ถ้าคนไม่แต่คนไม่อยากคนจะไว้ยาว
เป็นไปได้เหรอไม่ยาว
<laughs>
หวี หวีผมแสกกลางแบ่งผมครึ่งหนึ่งนะ ให้ลูกค้าก้มหัวลงนิดนึงครับ ยกผมอะแค่สี่ห้าองศานะ ยกขึ้นมาเลยนะ ยกขึ้นมา สี่ห้าองศาแล้วก็ตัด พอยคัตติ้ง เข้าทุยกลางค่อยยกเข้าสุดนะ นี่ทุยต่ำยกแค่สี่ห้าองศาพอ พอตัด layer ขึ้นมาได้นิดนึงใช่ไหมแล้วก็ตัดปลายออกตกลงกับเขาไว้เท่าไหร่ เส้นเดียวก็ตัดเส้นเดียว สีลงมาเลยตัดเส้นเดียว มันไม่หมดก็ตัดให้หมด มันยังไม่ตรงก็ตัดให้ตรง มันไม่สวยก็ตัดให้สวย เห็นนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อะไร หวีลงมาเลยทีนี้ สี่ห้าองศาตัดไปเลย ชั้นที่สี่ชั้นที่ห้าตัดไปเลย ดึงไป ข้างๆด้วย ยกสี่ห้าองศาตัดเลย ถ้าลูกค้าผมบาง ไม่ต้องยกทุยทุยกลางนะหรือว่าทุยสูง ตัดเป็นทุยต่ำ ทุยข้ามหูมา ตัด เข้าใกล้ลาย ฐานข้างหลังเท่ากับฐานหลังนะ ตัดกลับมาอีก ที่ตัดไม่หมดมันวิ่งหนีกันไกลอ่ะ แล้วก็ ด้านข้างนะครับเรายกอะไร upside down ขึ้นมาเลย upside down ขึ้นมา ใกล้ลายใกล้ลายอยู่นี่ตัดเลย ตัด ประมาณนี้พอไหมความยาว ตัดไปถามไปปลอดภัยที่สุด เผื่อเขาให้อยากให้ตัดสั้นขึ้นอีกจะได้ไม่เสียเวลาตัดหลายรอบ เป้าหมายข้างหน้า ตัดแบ่งผมเฉลี่ยนะ ตะแยงก็ได้ ตัด ปลายเป้าหมายปลายจมูกก็สไลด์ลงมาเลย ผมลูกค้าบางบางส่วนตรงกลางบาง แล้วก็ตัดตรงๆเดี๋ยวค่อยมาสไลด์ อีกครั้งหนึ่ง ยกผมอะไร สี่สิบห้าองศานะต่ำต่ำ ต่ำต่ำ ตัด หากรอบทรงก่อน โอเค แบ่งผมมาเลย สี่ห้าองศาเนี่ยตัดเท่า guideline center ชั้นที่สี่ชั้นที่ห้าไล่ขึ้นไป ไล่ขึ้นไป ไล่ไป แบ่งผมสองชั้นก็พอถ้าผมบางอย่างนี้ ข้ามหูมาเลย กดให้ผมกระเดิดขึ้นนิดนึงครับ นิ้วกลางกด เห็นฐานทรงไหมอยู่ตรงเนี้ย center ตัด ตัดเท่ากับฐานทรงด้านหลังอะ ผมด้านชั้นที่สองเนี่ย อัพเสดาขึ้นไปเห็นใต้ลายไหมอยู่นี่ ตัด แอคพคัตติ้ง อัพเสดาขึ้นไปเลย ใต้ลายอยู่นี่ตัด ให้หมด ใต้ลายอยู่บริเวณ ปลายจมูกนะครับก็ หวีลงมาเลย สไลด์ ลงไปเลยนะ ตัดไปเลย ตัดให้หมดก่อน นะ หมดตัวอย่างหมดแล้ว นี้เราก็อะไร หวีเสยมาหลังบ้านเนี่ย ยกขึ้น ตัดปลายทิ้งที่มันเกินเกิน ตัดออกเห็นไหมที่มันเกินเกินตัดออก เชื่อมด้านหลัง เชื่อมไปเลย เราอยากให้มันเชื่อมตัวไหนก็เชื่อมไป เรียกเช็คผม ที่เราอย่าลืมมาเก็บมาเก็บกรอบทรงก่อนนะ ดูอันดับแรกคือกรอบทรงเลยหาความเท่ากันก่อน อย่าเพิ่งไปสไลด์อะไรทั้งสิ้นนะหาก่อน หวีผมตกศูนย์องศาเนี่ยก็หวีล็อกไว้ ก็ตัด ผมของเขาอ่ะลูกค้าจะบิดไปทางบิดไปทางขวานะแต่ผมหลังไปหูบิดไปทางซ้ายอีก มันบิดคนละทิศละทางนะมั่วซั่วไปเลย นี่คือธรรมชาติของเขา เราก็อะไร รับรู้ แล้วก็อะไร หาวิธี ให้มันเท่ากันก่อนเนี่ยเห็นไหม สีลงมาศูนย์องศา แล้วก็ตัดเก็บให้มันหมดก่อน นะ ดีขึ้นมา เก็บรายละเอียด ทีนี้ตรงเนี้ย มันบินใช่ไหมเนี่ย จับขึ้นมาเลย เอาออกนิดนึง ยกขึ้นมา แท็กปลายเลย ตัดไปเลย พอยพอยพอย ตัด โอเค มันบิดอยู่ข้างเดียว แต่ข้างนี้ไม่บิดเราก็ต้องอะไร ไล่ออกนิดนึง ดิฟพอยออกไป ตรวจสอบผมหน้าหูหลังหูนะ ตัดส่วนเกินฐานทรงออก ข้างหน้าต้องสไลด์ให้มันบางนะหนา ทีนี้เราก็มาเลือกเฉพาะ เลือกเฉพาะอะไรเฉพาะจุดเนี่ย อันนี้หนาใช่ไหม แล้วก็สไลด์ freehand ลงมา เฉพาะจุด ตัวไหนบางก็ไม่ต้องทำสไลด์ freehand แล้วก็ใช้สติ ระลึกรู้อยู่ตลอดเวลาว่าเราอะไร เรากำลังใช้กรรไกรสไลด์ผมลูกค้าอยู่ระวังอย่าไปทิ่มหน้าทิ่มตาเขานะ มันมีหลากหลายวิธีนะวิธีการสไลด์อ่ะ นี่ก็เป็นวิธีที่หนึ่งครับที่เรามีความชำนาญเฉพาะทางนะ เราถึงทำได้นะสำหรับมือใหม่ช่างใหญ่แนะนำให้หยิบขึ้นมาแล้วก็สไลด์อย่างนี้นะ สไลด์ลงอย่างนี้นะครับมันจะปลอดภัยนะดึงดึงผมออกมาสี่ห้าองศาแล้วค่อยสไลด์ลงมานะ ใช้กรรไกรที่คมนะครับ ถ้าไม่ชำนาญจะทำนะมันจะไปจิ้มหน้าเขาจิ้มตาเขาก็จะโมโห เขาจะอารมณ์เสีย แล้วก็จะด่าเราในใจ แล้วก็ back scissor เบาๆแค่นี้ก็พอนะ ให้มันมีเส้นสั้นเส้นยาวตรงนี้จุดนี้มันหนาจะมาหยิบออกมาเลยเนี่ย สไลด์ สไลด์ แล้วก็หวีดู หวีดูโอเค ต้องการให้มันยาวมันยาวไว้ มีเส้นสั้นเส้นยาวทำทีละข้างนะ ตรงนี้ก็หยิบมาสไลด์ ใช้ความคมบริเวณตรง ด้านในของกรรไกรนะที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานนะ มันยังมีความคมกริบอยู่นะครับเราก็ใช้ตรงนั้นนะ งดเว้นการใช้ใบมีดโกนสไลด์ผมนะ ผมมันจะแตกปลายแล้วมันจะไม่มีน้ำหนัก เราตัดเอาความมันได้อยู่นะครับแต่ลูกค้าเขาไม่รับนะ ลูกค้าเขาไม่ชินนั่นเอง ลองถามคุณคุณฝนดูดิว่าคุณฝนจะเอาใบมีดโกนซอยผมไหมสนใจไหม ดังๆเออกินข้าวมายัง
ไม่เอา ยัง
เออเดี๋ยวหา ผู้ชายเลี้ยงข้าวแล้วกันนะ สไลด์ ถ้าเรามั่นใจก็ half scissor ไปเลย เฉพาะจุดนะ ตอนนี้ก็สไลด์ สไลด์ นิดเดียว พอ ให้มาให้ฝั่งนี้ผมให้มันยาวนิดนึงนะ ให้มันยาวต่างจากฝั่งนี้นิดนึง เก๋ๆ หรือจะเอาเท่ากัน
ไม่รู้อะ
เอาปล่อยธรรมชาติไปเลยให้มันยาวๆเนี่ยเซอร์
ปกติไหม
ปกติ ด้านหลังตรงนี้หนาใช่ไหมแล้วก็สไลด์เลย สไลด์มันเข้าทรงอันนี้ เราต้องคิดเองแล้วเลยไม่ต้องไปถามลูกค้านะ ทุยต่ำทุยต่ำ บ๊อบทุยต่ำ นานๆที่จะได้ตัดทุยต่ำนะ มันอยู่ที่สถานการณ์ ด้วยไม่ว่าจะเป็นกะโหลกศีรษะเนื้อผม แล้วก็ลูกค้าสั่งด้วยนะ ส่วนมากส่วนใหญ่จะตัดเป็นทุยกลางเยอะ ทุยต่ำไม่ค่อยมี มันหนาผมมันหนา ตรงนั้นหนาหนาแล้วทีดอก มันจะขืนนิดนึงนะครับใช้วิธีเนี้ย ตัดอย่างเงี้ย มันจะไม่ขืนนะ สไลด์ freehand freehand ลงไป ข้างบนครับสูบคัดเบาๆ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะขออนุญาตเรียนสายคุณนะคะ
สูบคัดเบาๆ
ค่ะ
ค่ะพอดีตอนนี้ชาโรเปียติดต่อจากทีมงานชาตินะคะที่ลูกค้าไปลงนามวันนี้อันนี้เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะก็คืออันนี้ค่ะค่ะให้สัญญาลูกค้ากลับบ้านมาไหมคะ
ให้มาค่ะ ให้ตัวสำเนามาค่ะ
อ่าโอเคให้สัญญามาด้วยโอเคขอบพระคุณมากค่ะ
เช็คดูนะครับ มันบางก็พอเลิก
อ่ะฮัลโหลฮัลโหลตัวนี้ผลชำระอ่ะค่างวดค่างวดแรกวันที่เท่าไหร่อะคะ
ฮัลโหลค่ะ
โซ่คัดไป
อ่าคิวของลูกค้าทุกวันที่ห้าเริ่มงวดแรกวันที่
ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองครับตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทม ช่างใหญ่รับสอนตัดผมนะครับแล้วก็ตัดผมตามคิวจองนะ ช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะครับบอกต่อๆกันด้วยนะครับ ปล่อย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  เดี๋ยวจะตัดผมทรงนี้ไม่ว่าจะเป็นบ๊อบทุยต่ำทุยกลางทุยสูง ต้องอยากจะออกแบบให้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะ ไม่ชอบก็ข้ามนะมันแพงไปก็ข้ามนะ ตัดผมหัวละ หนึ่งพัน บาทนะ ครับ ที่เห็นนี่นะเป็นลูกค้าจริงๆนะที่ขอความอนุเคราะห์ขออนุญาต
สองร้อยบาท
ถ่ายเพื่อส่งต่อความรู้นะครับให้ประชาชนนะครับ ไม่ต้องโทรศัพท์มาขออนุญาต ช่างใหญ่นำ วิดีโอไปแชร์นะเอาไปเลยนะครับ เอาไปสอนลูกศิษย์ลูกหาได้เลยนะครับโดยเฉพาะอาจารย์รุ่นใหม่ๆ อาจารย์รุ่นน้องนะครับ ทำมาเพื่อ ถ่ายทอดวิชาอยู่แล้วเป็นการศึกษาวิชาการอยู่แล้ว เอาไปเลย ตรวจสอบให้ดี ใส่แว็กไหม ใส่น้ำมันไหม ไม่เอาอะไรแล้วพอแล้วชีวิตนี้
พอแล้วเดี๋ยวก็เข้าบ้าน
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า นะวันนี้ขอบคุณคุณฝนสะพานใหม่มากๆใส่ชุดสีชมพูมาเพื่อเป็นกำลังใจตัวเองด้วย นึกว่าเกิดวันอังคารไม่ใช่เขาบอกว่านี้เขาจะชอบใส่สีชมพู
วันศุกร์สีชมพู
ขอให้ วันศุกร์สีชมพูนะ ท่านใหญ่รู้จักแต่ศุกร์สิบสาม หลอนๆนะ มาดูลูกไล่ ดูใกล้ ลูกไล่ลูก layer นะเห็นไหม เราต้องสไลด์ให้อยู่ในความพอดีอย่าบางมาก อย่าหนามากเอาแบบพอดีพอดีช่างใหญ่ ออกแบบให้บอกพอดี มันดูแลง่ายแล้วก็มันพิ้ว ถ้าเราไปสไลด์หนักหน่วงมันบางเกินนะครับ เราอยากจะใส่แว็กใส่สเปรย์ก็คุยกับลูกค้านะเขาไม่เอาก็เอาแค่นี้ ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งและ follow ให้ช่างใหญ่ด้วยนะกำลังจะไปหนึ่งล้าน subscribe นะครับก็ ช่วยช่างใหญ่ด้วยนะนะครับ วันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สั้นไหมไม่สั้นใช่ไหม